สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Games On นะครับในวันที่1เมษายนพุทธศักราช2563นะครับ อยู่กับผมพนักงานกิจโนคานะครับ วันนี้นะครับ2เกมที่ผ่านมา เกมแรกนี่2-1แต่เกมนี้พลิกเอาชนะตอนแรกตีเสมอตอนหลังชนะ เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันเลย เราจะเริ่มต้นจากเกมแรกครับท่านผู้ชมครับ เป็นการปะทะกันของจูเวนตุสเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับในเวลาครึ่งแรกครับนำไปก่อน2ประตูครับ ช็อตที่ได้4-2นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ช็อตจบได้2ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่56กับ 44% แล้วก็แพทริกอยู่ที่2กับ9นะครับ แล้วก็มีลูกคอร์เนอร์อยู่1นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับมีคะแนนอยู่ที่50-0 82-79ครับท่านผู้ชมครับ แต่เวลาครึ่งหลังครับ เป็นประตูอยู่ที่2-1นะครับแล้วก็ มีช็อตอยู่ที่5-3พลิกกลับมานำเลย และหลังจากนั้นนะครับช็อตก็อยู่ที่2กับ1นะครับแล้วก็ คะแนนพลิกลดลงนะครับ55กับ45พลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้าอีกครึ่งหนึ่ง ช็อตอยู่ที่13กับ16โมเมนตัมพลิกครับเพราะแท็กติกเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ ออฟไซด์มาอีกแล้วอีกหนึ่งนะครับแล้วก็คอร์เนอร์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ เรื่องของการใช้เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ รวมไปถึง ไซส์ต่างๆนะครับตั้งแต่46ถึงการ33 86ต่อ 29% 79% ซึ่งบอกได้เลยว่ามันสุดยอดจริงๆโมเมนตัมนี้พลิกจากหน้ามือไปหลังเท้าเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าโมเมนตัมนี้พลิกจากหน้ามือไปหลังเท้าได้นะครับ ท่านผู้ชมอย่าไปคิดเอาเองครับว่าที่คิดจะไปเอาเองนี่อย่าไปยุ่งเลยนะฮะ ที่ไปยุ่งกันเกี่ยวกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามัน หาที่ไหนไม่ได้เลยเพราะว่างานนี้เน้นเอาสุดๆไปแล้วนะครับสำหรับผลงานของจูเวนตุสเจอกับแอตเลติโกมาดริดเจอผลงานนี้เข้านี่เป็นสถานการณ์ที่ถือว่าแรงจริงๆถือว่าเป็นแรง2เท่าตัวและที่สำคัญเป็นประวัติศาสตร์ที่ถือว่าเป็นยุคที่ยุคข้าวยากหมากแพงเลยก็ว่าได้ครับขออนุญาตพักครู่เดียวก่อนเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของ วงการที่ต้องเจอในซีเกมบอกได้เลยว่าเหนื่อยสุดๆเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ฉันว่าเราต้องจริงจัง
เล่นๆก็พอ
จริงจังตลกเหรอ
เล่น
จริงจัง
จะกินเล่นๆหรือจะกินจริงจังให้อิ่มท้องกินแบบไหนก็อร่อย
ไก่จอ5ดาวทอดร้อนๆเนื้อไก่เน้นๆอัดเต็มถึงเครื่อง
ที่สุ่ม5ดาว
1 ตุลาคมนี้ข่าวไทยรัฐทีวีภาคบ่ายปรับโฉมใหม่เวลา 16 นาฬิกาสรุปข่าวที่เกิดขึ้นตลอดวันเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ทันข่าวทันประเด็นกับข่าวเย็นไทยรัฐ
เวลา 16:45 น.ชมบันเทิงไทยรัฐเรื่องจริงของวงการบันเทิงที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 1 ตุลาคมนี้ข่าวไทยรัฐทีวีภาคบ่ายปรับเวลาใหม่
17 นาฬิกา6 นาทีครับกลับมาชมกันต่อใน Games On นะครับ พูดถึงเรื่องของ โอ้โหวันนี้ 4 เกมรวดเลยครับทางด้านของเรอัลมาดริดเจอกับชิคาโกไฟร์นะครับ ในเกมแรกครับท่านผู้ชมครับ มีโกลอยู่แค่1ประตูครับชิคาโกไฟร์นำไปก่อน 1 ประตู หลังจากนั้นก็มีช็อตอยู่แค่1กับ3นะครับ หลังจากนั้นครับช็อตก็มา 1 กับ 2 และคะแนนเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 44 กับ 56 และก็นำมาที่ช็อตอยู่ที่แท็กติกเท่ากันเลย แท็กติกเท่ากันเลย หลังจากนั้นก็มีออนคอร์เนอร์อยู่แค่1และอยู่ที่คะแนนอยู่ที่ 100 ต่อ 66 78 ต่อ 89 โมเมนตัมลดน้อยถอยลงทุกที เมื่อเวลาครึ่งหลังครับ โมเมนตัมเท่ากันเลยช็อตเท่ากัน ช็อตเท่ากันอีก เปอร์เซ็นต์ลดน้อยลงและหลังจากนั้นก็ โมเมนตัมพลิกเลยครับโมเมนตัมเสมอ เสมอเท่ากัน แต่โมเมนตัมพลิกเลยโมเมนตัมลดลง ส่วนเวลาในช่วงของเวลาเรื่องของ full time เนี่ยนะครับ ยังไม่มีใครได้ประตูเลย โมเมนตัมพลิกกลับมาที่ชิคาโกไบครับ แล้วก็ ลดน้อยถอยลงทุกทีนะครับ ซึ่งทำให้ โมเมนตัมนั้นไม่พลิกครับแต่โมเมนตัมลดน้อยถอยลงทุกที จึงทำให้สถานการณ์นั้นพลิกหน้ามือเป็นหลังมือทำให้ชิคาโกไฟร์ต้องนำห่างมาได้ ส่วนเวลา full time ครับ1-1เหมือนเดิม แต่ว่าช็อตอยู่ที่เปอร์เซ็นต์สูง แต่ออฟไซด์อยู่ที่ช็อตเหมือนเดิม แต่ยังลดน้อยถอยลงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่สถานการณ์พลิกเป็นเสมอ และยังมีอยู่1-1จนทำให้เปอร์เซ็นต์นั้นสูงจนทำให้เปอร์เซ็นต์นั้นหน้ามือเป็นหลังเท้าไปแล้วครับ จนมาถึงโดนลูกจุดโทษครับท่านผู้ชมครับ พลิกกลับมานำห่าง จนทำให้เป็นประวัติศาสตร์ทำให้ลูกนี้เนี่ยนะครับ ทำให้เรอัลมาดริดชนะไปอย่างรวดเร็ว ชนะแบบกลับบ้านแบบภรรยาไม่ต้องกลับบ้านเลยครับนับบ้านแบบเงียบๆไร้แต้ม วันนี้ Man of the Match ส่งให้กับเซลติโกมาริโอนะครับจากทีมยูเวนตุสนะครับ และก็ Man of the Match ครับจากเจเนโรเลโนนะครับจากทีมของเรอัลมาดริดนะครับที่ถือว่า นำห่างเปอร์เซ็นต์สูงและก็สุดยอดจริง ๆ นะครับ นี่เป็นผลงานของ Game On นะครับที่บอกกันเลยว่าผลงานนี้ไม่เคยสร้างประวัติศาสตร์ที่ไหนมาก่อน เพราะนี่คือ Game On นะครับรายการที่มันสุดๆในวงการในวันนี้ ลาไปก่อนนะครับจนมาจะพบกันวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ สวัสดีครับ